โอเค จะมา กินวุ้นนะฮะทำเองสดๆจากมือ ไหนเนี่ยผล ชิมเด้ ถือว่าอร่อยนะฮะแต่มันหนา จะใส่ผงเยอะเกิน แบะ อร่อยอยู่ฮะ อือหือ อือหือ คำนี้อร่อยมาก ด้านบนจะอร่อยนะแต่ด้านล่างมันจะหนา อันนี้ทำเองนะย้ำนะทำเอง ใช้ผงวุ้นตัดเผ็ดอะ ทำจากน้ำแฮนลูบอยฮะ อือหือ ใช้ได้นะเนี่ย ชิมเนี่ย เนี่ย เชื่ออร่อยนะฮะ วุ้นน้ำแดงแฮนลูบอย คือผมไม่ใส่น้ำตาลเลยว่ะ อือหือ ถ้าคุณผู้ชมอยากกินก็ลองทำดูครับ เนี่ยใส่ผงวุ้นแค่ช้อนเดียวครับได้เป็นตือครับ อือหือ อร่อยนะฮะ อ่ะ อือหือ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบนะครับใช้ซีผสมอาหารหรือ กิน ธรรมชาติ อืม นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่ปุ่มติดตาม โอเค จบ เห็นไหมล่ะจบแล้ว